没我见人生着我们，微微的大中华。
เรียกเสียงปรบมือจากสื่อทั้งไทยและจีนได้เลยนะคะ เพราะว่าหญิงรฐาโพงามค่ะ ทั้งเสียงเพราะนะคะ แล้วก็สำเนียงนี่เป๊ะมากเลย โดยเฉพาะในเพลงดังเหมยฮัวนี่ด้วยค่ะ ใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้วนะคะ ดาราสาวกลายเป็นตัวเลือกเบอร์ต้นๆในใจผู้จัดอีเวนต์ค่ะ ใครๆก็เรียกตัวมาร่วมงานนะคะ ซึ่งกว่าจะมีงานแบบนี้ก็ต้องสร้างภาพลักษณ์กันก่อน เป็นภาพลักษณ์สาวหมวยเปรี้ยวๆนะคะ ก็ใช้ทั้งพรสวรรค์แล้วก็พรแสวงค่ะอยู่บ้านก็ไม่เฉยนะ ฝึกร้องเพลงภาษาจีนจนได้สไตล์ Chinese song แบบนี้ค่ะ เธอบอกว่าเทคนิคอยู่ที่ใช้ลมยาวๆในเสียงคีย์สูงนะคะ ส่วนเรื่องของสำเนียงจีนอาศัยฟังค่ะ ฟังฟังฟังอย่างเดียวเลย แล้วก็ยังมีเพื่อนสนิทนะคะ อย่างหมวยอินเตอร์หว่าหวาไชน่าดอคนนี้ช่วยได้ ก็มองไกลว่าในอนาคตก็ว่าจะเรียนต่อด้วยค่ะ
姐夫，你他的不怕，他是我的光华。
จริงหวาเนี่ยพยายามโน้มน้าวให้หญิงเรียนภาษาจีนมานานมากแต่ว่ายังไม่มีเวลาเลยค่ะแล้วหวาก็ชอบบอกว่าแบบจริงๆหญิงเป็นคนชอบเลียนแบบคือหญิงเป็นคนชอบเลียนแบบภาษาชอบพูดชอบแบบชอบเลียนแบบคนอื่นอะไรเงี้ยแบบแกล้งพูดเป็นเป็นภาษาจีนพูดตามหวาอะไรเงี้ยซึ่งบางทีหวาบอกว่าจริงๆพูดมามันก็เกือบจะชัดแล้วนะคือถ้าได้เรียนอีกหน่อยแบบ ได้เรียนอีกนิดในการออกเสียงอะไรเงี้ยก็น่าจะไปได้อะไรเงี้ยแต่เรายังไม่มีเวลาขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็อยากนะคะถือว่าเป็นจริงๆตอนนี้คนก็มาเรียนภาษาจีนกันเยอะมากอะแทบจะเป็นภาษาที่สามของโลกแล้วอะเพราะว่ามันต้องใช้ในการติดต่อสื่อสารอนาคตตัวหญิงเองธุรกิจที่หญิงทำอยู่ก็อยากจะไปเติบโตที่จีนเหมือนกันก็ไม่แน่เร็วนี้ถ้ามีเวลาก็คงอาจจะอยากเรียนภาษาจีนในในในลักษณะของการพูดนะคงไม่ถึงขั้นเขียนเขียนไม่ไหวเขียนคงยาก
ก็ถือว่าเป็นดาราเจ้าบทบาทนะคะ เล่นมาก็หลายบททั้งนางเอกนางร้าย และที่ดูจะใกล้ตัวมากที่สุดก็คงเป็นบทบาทนักร้องค่ะ เล่นมาแล้วทั้งบทนักร้องลูกทุ่งหญิงนะคะ หรือว่าแม้แต่หมอลำสาวนะคะ แต่คุณหญิงรฐาบอกว่ายิ่งร้องได้หลายแนวเนี่ยก็ยิ่งรับงานได้เยอะค่ะ การจะร้องเพลงจีนแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นบทบาทใหม่ๆ ก็เลยทำให้หลังๆเนี่ยมีงานแนวนี้วิ่งชนมาตลอดในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ค่ะดูบทบาทละครนะคะ แหมหมวยเลยนะ ละครซีรีส์ชุดเลือดมังกรค่ะ กำไลมาศก็ใช่นะคะ แล้วก็ล่าสุดคือเถียนมีมี่รักเธอชั่วนิรันดร์อันนี้ตรงเลยเนาะสำหรับวงการบันเทิงค่ะ เธอบอกว่ายิ่งรู้เยอะยิ่งดีนะคะ เป็นใบเบิกทางค่ะ
在哪里，在哪里见过
จริงๆมันมันไหลมาตั้งแต่ละครเลือดมังกร แล้วก็พอคนเริ่มเห็นว่าเราแบบสามารถร้องเพลงจีนได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยเหมือนแบบเอองานที่เป็นแบบงานจีนหรือแม้แต่กระทั่งงานเลี้ยงบริษัทที่เป็นบริษัทคนจีนเขาก็จะแบบ request เพลงจีนได้ไหมชอบเพลงจีนนี้เรื่องนี้ที่หญิงร้องในละครมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบโอเคร้องค่ะอะไรเงี้ยแล้วคนพอเห็นภาพเยอะๆก็เลยเหมือนแบบเหมือนกลืนไปว่าเออแบบเราแบบมีอย่างอย่างมีงานอีเวนต์แบบว่าตรุษจีนหรืออะไรเงี้ยค่ะก็จะเริ่มเรียกเราอะไรจริงๆจริงๆถ้ามองอ่ะพี่ว่ามันก็เกี่ยวเพียงแต่ว่าเราอาจจะมีโอกาสทำให้คนได้เห็นภาพว่าเราแบบใส่กี่เพ้าหรืออะไรอย่างนี้ไงจากละครอะไรเงี้ยคนก็เลยเหมือนอินแล้วก็บวกกับในเมืองไทยก็มีนักแสดงที่ร้องเพลงจีนอยู่ไม่กี่คนอย่างถ้าถ้าถามหญิงก็มีมีพี่มีพี่คิมอย่างเงี้ยที่ชัดอะไรเงี้ยแล้วก็มีมีอาจจะมีหญิงที่เห็นในละครอะไรเงี้ยพี่ต้องเหน่งอะไรเงี้ยที่แบบว่าสามารถร้องเพลงจีนได้ด้วยอะไรเงี้ยมันก็มีไม่กี่คนอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ต้องเปลี่ยนตัวเองมาเยอะเนอะกว่าจะมาถึงจุดนี้นะคะ คุณหญิงรฐา ตอนนี้มีแฟนคลับจากจีนติดตามผลงานด้วยนะคะ ก็ต้องสมัครแอปเว่ยป๋อเอาไว้ค่ะ สื่อสารกับแฟนๆ ก็ได้เพื่อนซีคนเดิมคุณหวาหวาชัยนดอนี่แหละรับหน้าที่แปลให้ด้วยนะคะ ทั้งบอกทั้งสอนค่ะ แล้วก็อัปเดตงานโกอินเตอร์นะคะ ซึ่งดาราสาวก็จะบอกแฟนๆ อยู่ตลอดแหละว่าตอนนี้ทำอะไรบ้าง อย่างตอนนี้ค่ะทำงานร่วมกับต้นสังกัดที่อังกฤษค่ะ ก็มีโอกาสแสดงฝีมือในยุโรปมากขึ้น อย่างเรื่องล่าสุดฝรั่งเดอะซีรีส์นะคะ กับบทบาททนายสาว งานนี้โชว์ทั้งดราม่าและลีลาบูด้วย แล้วก็เตรียม on air ที่สวีเดนกลางปีนี้ค่ะ โอ้โห เก่งเกินตัวจริงๆนะตัวเล็กๆนะคะ
微微的大中华。